สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ่ะงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ผ่านผลไปเนาะ นะน่าจะมีเลขวิ่งของเรานะเข้านะเข้าไปที่สองตัวล่างเนาะ สี่ห้าห้าสี่เนาะ นะครับ น่าจะเข้านะสี่ห้าห้าสี่ นะพี่น้องเอ๋ย เนาะ จะให้ดูหลักฐาน อ่ะตัวเน้น แต่ไม่แต่ผมไม่ได้กลับให้นะ สี่ห้า เนาะก็เข้าไปสี่ห้า นะสองตัวล่าง สูตรคำนวณสิบบนล่างสิบบน นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ชุดสองตัวล่างชุดสองตัวบนล่างเนาะ นะก็เข้าไปนะ เข้าไปที่สี่ห้าห้าสี่ พี่น้องเอ้ย เอาจังเบิงกัน หลักฐานมีให้ดูนะครับ เข้าไปที่ห้าสี่สี่ห้าเนาะ ลมมันแรงวันนี้อากาศก็เย็น นะครับ อ่ะเข้าไปที่สี่ห้าห้าสี่ ชุดสองตัวบนล่างนะครับ ยี่สิบสี่ทับสองทับหกแปดอ่ะโอเคนะครับ มาวันนี้ผมจะมาคำนวณต่อไป เนาะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุด อย่างเบิ่งกันพี่น้องเฮา นะ อย่างเบิ่งกันได้พี่น้องเฮาเด้อ มา ตามกันต่อพี่น้องเฮา อ่ะสูตรคำนวณเหมือนเดิมครับ ชุดสองตัว บนล่างเนาะแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกที่จะถึง อ่ะพอมาเบิ่งกันพี่น้องเฮา เก้า บวกให้สี่คงที่นะครับ นะ เก้าบวกสี่คงที่ เก้าบวกสี่คงที่เหมือนกันเนาะ ได้สาม บวกเพิ่มไปสองแต้มได้เลขห้า อ้าว ยังอยู่นะเลขสี่เลขสามเลขสี่เลขห้ายังอยู่เด้อ พี่น้องเฮา สองบวกให้หนึ่งคงที่นะครับหลักสิบ ได้เลขสาม แล้วก็เลขสี่บวกเพิ่มไปสองแต้มได้เลขหก นะครับ อ่ะ บวกเพิ่มไปสองแต้มได้เลขหกนะ มา จะมีอีกสูตรหนึ่งจะมาแนะนำให้ นะ สองตัวบน อันนี้มันเป็นสองตัวล่างแล้วนะของลาวพัฒนา แต่จะเอาสองตัวบนมา จัดให้อีกเนาะ เอาจังเบิ่งกันพี่น้องเฮา เริ่มต้น เอาประมาณสามงวดสี่งวดนะ สูตรที่หนึ่ง เริ่มต้นจากสี่ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่งบวกเจ็ดได้เลขแปด บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขเก้า เนาะ นะ สูตรที่สอง เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เลขแปด บวกเพิ่มไปได้เลขเก้า แล้วก็บวก สองคงที่นะ ได้เลขหนึ่ง นะครับ ออกไปที่แปดหนึ่ง เนาะ อันนี้ชุดสองตัวบนนะครับของลาวพัฒนา นะ งวดถัดไปนะครับ หกบวกแปดได้เลขสี่ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขห้า แปดบวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขเก้า บวกเพิ่มได้เลขศูนย์บวกเพิ่มไป ได้เลข สองนะครับบวกเพิ่มไปสองแต้มได้เลขสอง นะครับ นะ ออกไปที่ ศูนย์ห้า ชุดสองตัวบนนะครับมา งวดถัดไป เจ็ดบวกศูนย์ได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ด บวกเพิ่มไปได้เลขแปด นะครับ ศูนย์บวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขสอง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งไออีกสองแต้มได้เลขสี่ นะครับออกไปที่ ห้าสองแปดเนาะงวดวันที่ยี่สิบสี่ สองแปดออกไปแล้วนะครับ ห้าสองแปดออกไปแล้วมางวดวันที่ยี่สิบหกที่จะถึง เราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันเลยนะครับพี่น้องป้องปาย เนาะ ชุดสองตัวบนเด้อพี่น้องเขาเด้อ เอาห้าบวกให้สองนะครับห้าบวกสองนะครับหลัก ร้อยหลักสิบบวกกันนะครับได้เลขเจ็ดอ้าวยังได้เลขเจ็ดเลขแปดอยู่เด้อ เอา มา สูตรที่สองนะครับสองบวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขสาม เลขสี่แล้วก็เลขหก อ่ะ เรามาดูกันนะครับผมจะจับเป็นชุดเป็นคู่ให้เลย เนาะ มา เบิ่งกันพี่น้องเฮา เจ็ดแปดสามสี่หก นะครับเจ็ดแปดสามสี่หก อากาศก็ มันยังไงน่ะ นะ ไม่ค่อยจะ เท่าไหร่เนาะ แดดส่อง นะครับลมแรง มายี่สิบหกลาวพัฒนา เอาชุดสอง ตัวบนก่อนนะครับเด่นไปที่เลขเจ็ดเลขแปด นะครับ เลขเจ็ดเลขแปดอีกเด้อพี่น้องเฮา จับเป็นชุดให้เลย สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ สี่แปด หกเจ็ด หกแปดนะครับ อ่ะชุดที่ชอบเนาะ ชุดที่ชอบ น่าจะเป็น มาผมชอบเท่านี้นะครับ สามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดหกเจ็ดเท่านั้นผมชอบไปที่เลขเจ็ดนะครับ นะถ้าใครชอบเลขแปดก็จัดไปนะครับสามแปดสี่แปดแล้วก็หกแปด อ๋อชุดที่ชอบมีเท่านี้ ของผมนะมีสามชุดเท่านั้น นะครับพี่น้องป้องปาย เด้อ จังไดก็ยังหักคือเก่าเด้อพี่น้องเฮาเด้อ นะครับ อีกชุดอ่าอีก ชุดสองตัวล่างนะครับจะมีห้า มีห้า มีสามมีห้าเนาะ มีสามมีห้า เด่นไปที่เลขสาม แล้วก็เลขห้า นะครับ เลขสามเลขห้าเด้อยังเด่นอยู่ ผมจับให้เลย นะครับ สามสาม สี่สาม หกสาม นะครับ สามห้า สี่ห้า แล้วก็ หกห้า อ่ะ ก็มีไม่เยอะนะครับ นะมีหกชุด ชุดที่ชอบ ชุดสองตัวล่างนะครับเด่นไปที่เลขสามเลขห้า นะครับ เลขสามเลขห้าเด้อ พี่น้องเข้า ชุดที่ชอบ สี่ห้าหกห้า อ้าวจังเบิ่งกัน พี่น้องป่องปลายเฮ้าก็ได้ มา ผมจะเน้นให้ แล้วก็ เอา มีสี่ชุดนะ ชุดที่ชอบนะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาในวันที่ยี่สิบหก นะครับที่จะถึง เนาะยี่สิบหกทับสองทับหกแปดวันพุธ อ่ะ พี่น้องปองปลายเฮ้าก็ได้จะไหนก็ยังหักคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อ ชุดสองตัวบนเด่นไปที่เลขเจ็ดเลขแปดสามเจ็ด สามแปดสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็หกเจ็ดหกแปดนะ ชุดที่ผมชอบมีแค่สามชุดเท่านั้นก็คือสามเจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็หกเจ็ดนะครับ อ่ะจะได้ก็ยังหักคือเก่าพี่น้องเฮา มา ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโยวันชัยคนล่าฝัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ